สวัสดีพี่น้อง ไปฮอดเชิร์คือมา
ก็หน่วยม่วงน้องตะเคียน
คือมาไวแท้มัน
หัว
เจ็บ
ไปกับคนอีนางมันก็ได้หนึ่งแล้วเฮ้ย
จักโลประดำติดบังดู
ไม่ใช่จริง
จักสิ่งอยู่ซะนักอยู่ซะ
น่าจะได้
ประมาณ2แม่นบ่
ดังไพ่ ดังไพ่นะ
มันนี่กับประดำมาแต่แผ่บุญเรียบร้อยมันนี่ อุ้ยเอาอัน
สบายดีพี่น้องเอาหยังบัด
เอากระต่าออกไปนู้แหละออกไปซิป
อยู่ขยะ
ตั้งไพ่ประดำก่อน
ดังไฟโน่ดังไฟขอยะขยะไปเผานี่ นะขยะอยู่ในพืชนะ
โห ขยะยังประดำ
ขยะอยู่ในเข่งนี่เด้อเฮ้ย
ยะนะเด้อ
เคียงใหญ่ๆบ่มีเจอ
มันจะเคียงซ้ำนี่เนี่ย จะสิไปพันอยู่เนาะกับพันแล้ว พันนี้แค่กับพันแล้ว
ยังไปเห็ดอยู่เนาะ
150คือว่าไอ้นะเนาะ ไปหวังในนี่เนาะ บ่หลายเฮือนบ่
เช้านี้
สี่หาเฮือน
ไปนะ10 โมง มา11 โมง
บ่ได้ว่าเฮือน บ่ได้พากันลงมาบ่
บ่เห็นนะ
อีโน่พี่น้อง
ไก่อะ
ในหล่อๆอยู่
อู้
ไปเฮือนอีหลาบนะกะ เมื่อวานไปใส่เดียวนี่เด้อ
เสร็จโจรเลยบ่
หัว
แน่นี่เนี่ยมันนี่ผัดหนาวเนาะ ฮ้อนประมาณอาทิตย์หนึ่งได้บ่
ได้บ่เฮ้ย
ได้ได้มันฮ้อนก่อนบุญเฮือนหีนประดำ
เนาะ
มันให้กับมาหนาว เออเนาะ ตอนบุญมานั่นนครไผ่ก็หนาวเนาะ
หนาวแล้ว
หนาวแล้วก็มาฮ้อนหั่นนะ ก็บ่ได้ฮ้อนถึงนะซะ
หนาวลีโล
ไปใช้บัดเดี๋ยวหาหยัง
เรื่องว่าเคียงใหญ่นี่นะ
บ่มีบ่ทำนั่นแหละอยู่เทิงก็หาอัน
นี่นะให้ราคากัน
160เขาก็เขียนราคาแม่นอีก
ผู้ใหญ่คนจะจ่องเด้อ
พุ่นเราเคยมาขายนะเออ
เออ
ระบ่าวชิ้น
เออ
เอานะบอกแล้วก็ ฮะ
เอาลูกของเส้นว่าที่ผ่านตัวย่อยนะ
เนี่ยก็
ผ้าขนหนูบ่บักเทนบ่ว่ามันสีเดียวกับของศิล
ไปเฮือนได้บ่เห็นก็โทรโลดได้เดี๋ยวนี้นะโทรเอา
อืม
ไปเฮือนแม่เฒ่าน้องมอสก็บ่เห็นคนเห็นตั้งแต่น้องชาย
ข้าวหมดไปใช้
สั่งครัวไว้ว่าอย่ามันลืมมาโทรหาอีก สงสัย คือว่าเราเผาในบ้านคือว่าสิในดองนะ
อืม
โทรหาเขาอีก
ปลาพี่อโลเท่าไหร่นี่
บ่ได้ถามให้เราบ่ได้ป้าพี่อะ
อืม ปลาเพียกับกาคำสะอีเนาะ
อืม
ปลาคำสะอีนี่ก็ห่วยมันแท้เด้อ
มันแหง มันเชาะบ่ได้ ปลาปากว่าบ่
ปลาปากกับปลาบางบ้านเดียวกันบ่
บ่ว่าเลยปลาหมักบานจ้ะปลาหมักบาน ปลาหมักบานมันได้ตัวปุ่มๆ อุ๊ยมันแต่ปลาหมักบาน
เอาน้ำฮดอยู่แล้ว นั่ง เขาเลิกโรงเรียนสวยเนาะ
จักโมงเดี๋ยวนี้
ที่11 โมง ก็สิยั่วบักน้อยนอนนะ มันหากบ่นอน อืม มันหนาวฮอดแต่มื้ออื่นติ
หึ
ใครมันบ่เข้ามาใหม่
มันสิเบิดแล้วเฮ้ย
อืม
อุ้ยอย่าพาอะไรเฮ้ย กำลังคักกับความหนาว
หัว เฮ้ยบ่มีคนมาเบิ่งหมอลำเรื่องนะ
เอาไปเอามาแล้วเดือนหาก็หนาว
อืม ผลดีได้คันหนาวเดือนสี่นี่ค่ะว่า
โอ้ จักแหละบ่ได้ยินแต่ผู้เฒ่า ก็จะเว้า ว่าคันอันอิหยังก็ คันขวัญมักม่วงยาวเลยอันมันแล้งน่ะ
เพิ่นบ่ดี
เออ
โอ้ก็ได้ยินแต่ยายนวลแล้วอะ
เออ ลงมาแต่ร่วมบ่แล้วมาเว้านะ
อืม ลงมาแต่รวมแล้ววะจู้
มาสังเกตอัน ขวัญมักม่วง
คนม่วงๆยาวนี่เพิ่นบ่ดีได้พอมันสิแหละ
บ่เอื้อยบุ้งกล้วยอยู่ในไสเฮ้ย
พู้ เอื้อยใหญ่แหละ
ทุ่งเพื่องบ่
อืม เคยบ่ ข่อยหั้นก็สิไปเฮ็ดมื้อนี้เด้ให้บักโน่ได้ถม มันจากมาขวัดตีลังกาเล่น <laughs>
บ่ได้ยัง
ข้อยว่าอ้าวเมียนแน่นี่มันก็อบมันก็สุกไว
ไผ่นี้
อือ แต่ละเทื่อหั้นน่ะ หักอันฮะ ไผโทรมา มันเสียดอยู่บ่ปลานี่เนาะ กันปิ้งดอกปลาดำ เนาะ ปิ้งน้ำมันซั่วๆแท้แล้วคันว่าปลาปาก
โตก็สิกล้ากินแต่เฮ้ยตัวใหญ่ปานนี้
ปิ้งนะ
อืม
ว้ายเผาไผ โอ้พวกเป็นดงๆผู้เฮ็ดก็ได้
แต่เขามันพงลงแล้วยังบ่ใส่น้ำนะ ถ้าไปใส่ทีเดียว ไปปักสองบ่ได้นี่
อืม คือน้ำบ่พอ จาดบ่ หม้องเฒ่าก่อนนั่ง โอ้ ล่มอีหลีเหรอ ควันอื่นๆลงมา เสียบักน้อยไปนอนใช่เนาะ นอนในผัดฮ้อนได้นี่ มาทางไหน โน่ ปุ๊อยากตีประดำคืนนี่ประดำเอ้ย เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปแล้วแล้วไปมัดถั่วกระเป๋าชิ้น
งานหัวโอ้
ช่วยกันช่วยกัน ใส่มักร้อยบ่นี่
ไอ้ตู่เด้
เอามักเล่นนะบ่เอามักเล่นนะบ่
ไอ้ตู่เฮ้ยไอ้ตู่ เก็บไอ้ตู่ก่อน
อย่าลายเด้อ
เอานั่นหนึ่งก็พอ
ชิ้น ประดำดับผักอีตูน
เอามาล้างน้องมาล้างมาล้าง
ไปล่างให้ประดำเร็วๆๆ
เล็บนั่นแหละบอก
ด่วนด่วนด่วน
เน็ตเอายอดมัน
ก็ดีแล้วมันบ่ดับดอก
เอาคนไปนอนเฮ้ย
มันแห้งที่โป้งไหมแล้ว
ฮะ
มันแห้งที่โป้งไหม
ไม่แห้งที่ตรงมา ไม่ใช่หัวพักนะ
เต็ม
ไปไปนอนปะ
พาไปนอนพาไปนอนล่างมักเล่นประเด็นใช่ไหมประดำใช่ไหม
มันบ่ไป
อย่าไปใกล้ได้หนูกัดหำเลยค่ะ
อย่าหนูอย่าหนู
ก็เลยใส่หัวกระเทียมไปแล้ว
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าหนูลูกหนูบ่เห็นบ่มันแล่นออกมานะปิ๊บปิ๊บ
ไม่ใส่หัวกระเทียมบ่
มันกระเทียมก็ใส่ก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยอุ้ย
เอาหยวบไปนอนหยวบไปนอนคันเจ้าหยวบไปนอนได้นะข่อยสิซื้องัวให้เจ้าเลี้ยงอีก
อีบ้า
<laughs> ขาย4,000ไปซื้อเท่าไหร่แล้ววันนี้เนาะ โอ้ย
เอาลง
จังมานอนบ่
อย่านอนเด้อก่อนเด้ออย่านอนเด้อ
แกกาบก่อน
บ่ดำ จะมานอนบ่รับขายงัวโตสี่สองโต4,000
อ้าวแม่ว่าไก่เฮ้ยหัวเจ้าคันเจ้าขาไก่ตอนนี้ก็ เจ้าบ่ได้จำนะจ้ะ แม่นี้ว่ะ
อืม
นั่นแหละ2,500แม่กับลูกนะก็สิเขามาปลุกกลางคืนก็สิลูกว่ะ
โหดโพดแฮงมื้อนี้น่ะเห็นรถนั่นซื้องัวลงใต้พุ่นนะมึง
กินมัน
เป็นหาหกตัว
เอาเขาชื่องัวลงใต้เองยังว่าเดียวนี่นะ
อืม แล้วพองัวยังบ่เป็นราคาป่ะ
เขาไปพิดคิ้วแล้ว
ไปเข้าขึ้นชื่อโง่ขึ้นเนื้อ
แต่เก่าชื่องัวคือเนื้อนี่เขาชื่องัวลงใต้
ใส่นะ
มันใช้หัวกระเทียมเลย
พอบ่ จิบหูกระเทียมนะประดำนะ
บูบู
อัน ลายเติบแล้วก็แกลงมีแต่ตัวพี่ๆ เฮ้ยอย่าให้มันเล่นนะเฮ้ย
ตัวตัวจอย
เฮ้ย
อย่ามาว่าเตียงบ่ได้มากนะ
บ่กินแต่หึงนะ
บ่อยากเองกินเองก็กินอัน
โอ้ยมื้อนั้นลงไปว่าสิไปกินน่ะ ในงานแสดงน่ะก็อิ่มสิว่าได้จ้ะตอนปีใหม่นะ
เองกินลูกสิ
อยากกินสวนสีเลย
ปลาหมึก
ปลาหมึกป้าอยากกินแล้วปลาหมึก
ถ้าหนูเพิ่นก็บ่อยากไปดอกเพิ่นเขินๆไงอ้าย
อิ่มแห้งเลย อิ่มแต่อยู่เพื่อนอยู่แต่
ตายคือเอาหลายแท้
โน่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 ตำหัวกระเทียมให้โน่ ตำหัวกระเทียมให้หน่อย
ไปใส่เบิดนี่ก็หัว
ตามท้องหัวบ่
ตำหัวหนึ่ง
ตามลายโลดโน่เว้ย
เอามาสามใส่สี่ได้
มันเว้า
เอามาทามใส่ที่
เออตำหัวหนึ่ง
พอบ่มักเล่นจ้ะบ่ดำ
แล้วพ่อก็สิล้างมาใส่ดอก
เพราะโอ้ยฉันให้เอาลูกก็บ่พอสิได้
เอาก็มันบ่ได้เฮ็ดมันบ่ได้ให้ได้โห
มาให้ห้องอย่าได้เล่นนั่น
ก็ย่าแหล้ว
เห็นหมดนะ
กาบ
จับเบิ่งกล้องดีๆนี่มัน
กาบมันแกอยู่
เก่ง
กาบมันใช่บ่ กาบมันนี่
เออตำโลก ลงเที่ยงคือว่าว
หั่นน่ะลม ลมอื้อๆอยู่กะฮ้อน
เฮ้ยว่าวแล้ว
บ่
โอ้หมอไก่มื้อนี้แม่บ่พามาเลยบ่
เนี่ยมากินของบ่
บ่พาขึ้นมาบ่มา ขี้มูกเนาะอยู่ดำกินต้มมา
อืม
กินมาน้อยบ่ลูกบ่มาใหญ่
อืม
อ้าว
ใครอยู่มันอยากกินมา
เออเบิดเครื่องห่อเฮ้ยไปต้ม
ทางที่ว่าแม่ต้ม แม่ต้มต้มยำใจ มันสิกินบ่เออว่ะแจ๊บมาว่ะ
อัน แม่ใหญ่ต้มมาหาละกัน มาสูดหัว แซ่
อืม
แซ่
คนลงให้ประดำอืม พอดีแหละมุกกินเที่ยง มุกใส่ถ้วยบ่ประดำใส่ถ้วยเอาบ่พอบ่ มันบ่เหลือถ้วยบ่
สิบ่เรือติเฮ้ย
เหลือถ้วยเลยนี่ใส่ถุงยางเหลือถ้วย
เอาถุงยางน้อยมาเฮ้ย
ย่างเขาอะไรสิน ถุงยางน้อยหมองนอนบักคำพุ่นเด้อ อยู่ในพุ่น
อยู่ในห้องบ่
หมออยู่ในหม่องนี่ในนอก
มัน ย่อจามอยู่
ใส่มักลิ้นแกะข้าว
จามปิดๆอยู่
ฟังนี่โอ้ย น้อยกะล่มเลย มาแล้วพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ